ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่ององุ่นอลินแฟมิลี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่ององุ่นอลินแฟมิลี่ วันนี้นะคะ แม่อยู่ที่ Tops นะ พาน้ององุ่นนี่ น้องอลิน จะมาซื้อขนมให้งบคนละ เท่าไหร่ดีป๊าป๊างบคนละ คนละเท่าไหร่ โอ้ยน้อยไป สี่สิบบาทไม่ได้อะไรหรอกเนี่ย ถ้าซื้ออันนี้ สี่สิบบาทก็หมดแล้วอ่าให้งบคนละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ได้งบ หนึ่งร้อย บาท แล้วเราซื้อขนม แล้วก็ไปกินโรงเรียนโอเคไหม ไม่ต้องใช้ตังค์ที่โรงเรียนโอเคไหม อ้าว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเด็กๆเขาจะไปเลือกขนมอะไร ไปเลยลูก
ต้องคิดคำนวณเลย
น้องอลินเอาอะไร ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีเยลลี่เต็มเลยอ่ะ
อีกฝั่งหนึ่งมีอะไร
อ่าอีกฝั่งหนึ่งมีอะไรนะ ดูสิ
มีขนมแบบ
อ้าว เลือกเอาเลยค่ะ จะเอาอะไร หนึ่งร้อย บาทดูราคา ใช่ ดูราคาดีๆนะคะ
อะไรที่อะไรที่เราชอบ
อะไรที่เราชอบ แล้วอะไรที่มีประโยชน์ด้วยไม่
ถ้าเราอ่ะ
แล้วเราก็ไม่เอาแพงเกินไปนะ ถ้าแพงเกินไปเราจะได้แค่อย่างเดียว
ถ้าเราไม่ ถ้าเราถ้าเราไม่เคยกินอ่ะ
ใช่ไหม
เราไม่เคยกินใช่ไหมถ้าเราอ่ะคือขนมที่มันที่เราไม่ชอบอ่ะกลับไปกินที่บ้าน คือคือ
น้องอลินพูดเยอะมากเลยทุกคน
คือของเสียเลย
โอเค อ้าว โซนนี้เป็นโซนช็อกโกแลตดูซิอ่ะ
นี่เอานี้ทุกคน
อุ้ย อันนี้มันลดราคาด้วยนะเนี่ย
ไม่จริงเหรอ
เท่าไหร่
สามสิบสี่
จากสี่สิบจาก สี่สิบสอง บาท เหลือ สามสิบสี่ บาท
เดี๋ยวหนูไปเอาตะกร้า
แต่อันนี้มันอันใหญ่นะอลิน อันนี้ไม่ได้ลดราคานะนี่
หนูไปเอา หนูไปเอาตะกร้าก่อนหนูหยิบไม่ถูกอ่ะหนูมองไม่
อ้าว ถ้าอันนี้มันลดราคา เอานี้ไหม เอาเหมือนกันใช่ไหม
อ่ะฮะ
อ่า เหมือนกันเลย อ้าว องุ่นหายไปไหนอ่ะพี่เทน อ้าว น้องอลิน พี่องุ่นอยู่ไหนอ่ะ องุ่นอยู่ไหนอ่ะ อ้าว ทุกคน องุ่นหายไปไหนไม่รู้ว่าดูสิ หายไปไหนอ่ะ นั่นวิ่งมานั่นไงน้ององุ่น อยู่นี่เอง โอ้ยตกใจหมดเลย คิดว่าหายไปไหนลูก
แล้วรถเข็นส่วนตัวของเรา
ฮะ อ้าว รถเข็นน้องอลินใส่ไปเลยค่ะ เมื่อกี้นี้แม่ก็คิดว่าน้ององุ่นหายไป อุ้ย แล้วเจอหมีอะไรเนี่ย หมีตัวใหญ่มากเลยอะ หู หมี น้องอลินถ่ายรูปหน่อย หมี หนึ่ง สอง สาม หมี เอาแมสเอาไหนลูก หู
แม่ดูนี่เขามีขนมของแถมด้วย
เขามีของแถมด้วยเหรอ
ขนมของหมีตัวนี้
อ๋อ มันเป็นหมีตัวนี้นี่เอง เป็นขนมแบบนี้ใช่ไหม
ใช่มีมีแบบหลายสีด้วย
อ่ามีหลายสีด้วย
มีสี
เอาไหม
เขียวชมพู
ใช่ ใช่ เอาไหมเอาไหม
เอาหนึ่ง
อ่ะเอาอันนี้อันนึงเอา
แม่ชอบสีเขียว
ไป ใส่ไปเลยของน้องอลินได้แล้วสองอย่างขององุ่น ขององุ่นไปขององุ่นเร็วๆองุ่นก็สามารถที่จะบวกเลขเองได้เลยโอเคไหมว่าหนูจะเอาอันไหนโอเคไหมคะ
สามสี่
อ่าสามสิบสี่บาทแล้วอ่า ยังเหลืออีกกี่บาทไปหาเลยลูก เห็นไหมพอให้งบเยอะก็เลือกไม่ถูก ไม่รู้จะเอาอะไรดี
หนูอยากได้ทุกอย่าง
อะไรก็ เอ่อองุ่น
แต่กลัวงบมัน
อ๋อองุ่นบอกว่า <laughs> องุ่นอยากได้ทุกอย่างค่ะ อยากได้ทุกอย่างไม่ได้เราต้องเลือกอย่างที่เราชอบกินที่สุดนะ
ทุกคนน้อง
หืม
เลยที่เผ็ดที่สุด
อันนี้อะไรอ่ะ
เลยที่เผ็ดที่สุด
เลที่เผ็ดที่สุดโอ้แล้วมันจะกินได้หรอเลที่เผ็ดที่สุดอ่ะ ไม่เอาหรอกเผ็ดแล้วจะกินได้ยังไงอ่ะ
นี่ แต่ว่า
โอ้นี่เลที่เผ็ดที่สุดซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย ไปดูไปดูไปดู ตอนนี้น้ององุ่นมาหยุดอยู่ที่ตู้ไอติมนะคะเพราะยังเลือกขนมไม่ได้เลยก็จะมาดูไอติมว่า จะมีไอติมอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้เหมือนไอติม
ฮะ
Grimace Shake
อันไหน อุ้ยสีม่วง Grimace Shake เหรอ
อันนี้ก็ Grimace Shake นี่
ไหนอันนี้ใช่ไหมอุ้ยอันนี้ก็เหมือนกันนี่
Grimace Shake
น่ากลัวจังเลยอ่ะกินแล้วเราจะตุยไหมอ่ะทุกคน อุ้ยน้องอาลีน้ององุ่น มาหยุดน่าจะเอาไอติมเอ้ยอันนี้มันเป็นไอติมยศโยโยเกิร์ตนะคะ
พ่อหนูเพิ่งเห็น
เห็นปะโยเกิร์ตก็น่าจะเปรี้ยวๆนะ หืมเป็นโยเกิร์ตนะ นี่เป็นอะไรเป็นไมโล โอ้ไอติมเยอะเลย เฮ้ยเราเจอช็อกโกพายของพี่ไฮกับพี่แซนด้วยนี่ไง อุ้ยองุ่นตัวนี้มีรูปหัวใจด้วยอ่ะดูสิ
อุ๊ย
อุ้ยสวยเลยอ่ะ
เหลืออีกหกสิบหกบาทนะคะ
เหลืออีกหกสิบหกบาทเอาอะไรดีนะหกสิบหกบาท น้องอลินทำอะไรคะน้องอลินทำอะไร อลินไม่ทำลูกอลินดื้อจังเลยอ่ะทำไมทำแบบนี้ ดูซิเดี๋ยวบอกพี่มาตีน้องอลินเลยดูซิเฮ้ยไปเปิดตู้เขาแบบนี้ไป สรุปได้ครบหรือยัง เอาอันไหนคะอ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้ อันนี้ใช่ไหม
เขียว
อันใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่อันไหน
โอเค
อันนี้แหละ อันนี้แหละ
อ้าวเอาไปเลยค่ะ
ขอบคุณ
ไปเลยได้ยังครบยัง
ครับ
ครบแล้ว นี่นะดูน้ององุ่นนะน้ององุ่นนะน้ององุ่นซนมากเลยนะ เดี๋ยวแม่จะตีน้ององุ่นใครดูนะทุกคนเดี๋ยวแม่จะตีน้ององุ่นนะดูน้ององุ่นทำนะฮะ อารินอีกคนนึงองุ่นอีกคนนึง
กระจกมันไม่ร้าวหรอก
ฮะไม่ได้เราทำแบบนี้ไม่ได้ลูกเดี๋ยวพี่มาเดินมาว่านะ
มันสวย
ฮะ สรุปน้ององุ่นกับน้องอลินก็ได้ขนมแค่นี้นะแม่ให้งบคนละหนึ่งร้อยแต่ก็คือเขาเลือกได้แค่นี้นะอย่างนั้นแม่ก็ให้แค่นี้เลยโอเคไหม โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย